สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูประชมไอ้หนุ่มตีจากแดนมังกร หรือว่าจากแดนแผ่นดินใหญ่ ลงเล่นโคลนลอกคลองครับ อ๋อ SANY SY สองร้อย C แพ็คคู่ แต่เห็นได้ว่า แท็กนั้น มิดไปครึ่งหนึ่งครับ ต้องโยนโคลนเข้าไปข้างบนโน่นครับพี่น้อง เพื่อให้ได้ความลึกแล้วก็ น้ำจะได้ไหลสะดวกสบาย อ๋อ ลงไปแบบบ่ย่านเลยครับ โอ้การเผาไหม้หรือว่าหมดจด นะครับ เครื่องยนต์นี่ tier สองนะครับเทียบเท่า tier สองแหละ มี tier สอง tier สามหรือว่า Euro สอง Euro สาม นะ อ่ะตักไม่ทันนะข้างบนครับเพราะว่า โคลนจะไหลกลับมาคืน ร้อยห้าสิบแปดแรงม้าแต่ว่าสี่สูบ อ่ะเจอไม้ครับ เอาไว้ยืนก่อน สี่สูบถามว่าสี่สูบเทอร์โบเขามันเร็ว จะสี่สูบจริงแต่ว่าเรียกม้าได้เยอะครับพลังม้าได้เยอะทีเดียว ถ้าเทียบกับไดเรกไดเรกนี่หกสูบ นะครับ เครื่องยนต์เขามันเร็วก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องแค่ท่านนั้นให้เขากินอร่อยนะครับ กินเชื้อเพลิงที่อร่อยนะครับมาตรฐาน พูดง่ายๆว่าให้กิน บี เจ็ด นะ <laughs> แค่ บี เจ็ด ก็เหลือเฟือครับ นะครับ ให้กินของอร่อยหน่อย นะครับอาจจะเครื่องไฮโซหน่อยแต่ว่าถ้าเป็น ไดเรกนี่กินง่ายๆครับนะไม่มีปัญหา นะครับ นั่นคือการดูแล เน้นว่าเชื้อเพลิงต้องสะอาดครับ แล้วรถท่านจะอยู่ได้นาน อ่า ส่วนเรื่องการดูแลรักษารถใหม่ๆสำหรับ SANY ก็นี่ถือว่าใหม่สดนะครับ นะแพ็คคู่นี่ใหม่ สดสดซิงซิงเลย การดูแลก็ไม่ไม่ต้องกลัวครับแค่อัดจาระบี อ่าเช้าเย็น อ่า ส่วนทุกๆห้าร้อยชั่วโมงจะมีช่างนะครับทีมงานช่างจาก SANY ไทยยนต์มาดูแลให้ อ่าเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องนะครับ กรองดักน้ำ กรองดีเซลกรองน้ำมัน ประมาณนี้ครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวเดินก็น่าจะ พันชั่วโมงนะครับ ก็จะเปลี่ยน แล้วก็โปะสวิง แล้วก็เซตระบบให้ใหม่ นะครับก็นี่คือการดูแลหลังการขาย เจ็ดพัน ชั่วโมงครับนะ ถ้ากรณี เครื่องยนต์พังหรือว่าจมน้ำนะครับเราก็ต้องมีน่าจะมีประกันอยู่ครับนะ น่าจะดูแลให้อยู่ นะครับกรณีปั๊มมีปัญหาเครื่อง หรือว่ารถจมน้ำ รถฟั่ม นะครับตัวเดินพัง อ่า ตัวเดินมีปัญหาเครื่องมีปัญหาก็อาจจะยกใหม่ นะครับ หรือว่าก็ซ่อมให้ฟรีครับ นะ ไม่ว่าจะ บูมอาร์มแตกร้าวกระบอกไฮดรอลิกรั่วซึมนะครับ ก็ดูแลให้ ประมาณนี้ครับ นั่นคือสิ่งที่ได้จากรถขุด ใหม่ๆเราเติมน้ำมันอย่างเดียวเติมเชื้อเพลิงอย่างเดียวครับ ก็โอเคนะครับ ทำงานไป ส่วนเรื่องแอร์เรื่องอะไรก็ น่าจะโอเคครับนะ ถ้าไม่เย็นก็ ถ้าคอมพังก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันแหละพี่น้อง <laughs> อ่ะ ส่วนรถขุดก็ SANY SY สองร้อย ซี ที่สามล้านเก้าหมื่นนะครับสำหรับเงินสดปัจจุบัน ใช้เงินดาวก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สัก สามแสนนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น ก็น่าจะได้ นะ ผ่อนก็สี่สิบแปดเดือนนะครับเป็นเช็ค อ่า ก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทหรือ หกหมื่น นะครับต่อเดือน ลองคุยกันเอา มีหลายเงื่อนไขนะครับ ลงเล่นโคลนก็ทั้งวันนะครับวันนี้ โยนกันจนถึง เย็นแล้วครับ สนใจก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ดูแลโดย SANY ไทยยนต์ครับแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ